เร็ว แรง คม ของจริง วินิซิอุส นี่คือผู้เล่นบราซิลคนแรกที่ทำแฮตทริกใส่บาร์เซโลนาในเอลกลาซิโก้ด้วย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาแค่ สามสิบเก้า นาที ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ วินิซิอุส จูเนียร์ ปีกร้ายกาจ เวิลด์คลาสตัวจริง ยิงแฮตทริกต่อหน้าต่อตาโรนัลโดจูเนียร์วิ่งไปมุมธงฉลองสกอร์ cover ตามตัวพ่อโรนัลโด วินิซิอุสเริ่มสานต่อความยิ่งใหญ่ของเบอร์เจ็ดต่อจากโรนัลโดอย่างเป็นทางการ อย่าได้ปล่อยให้เร่งเพราะเดี๋ยวจะตามไม่ทัน ในร่างที่ฟิตจัด ไม่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยเร็วจัดทะลวงสุด เริ่มติด skill big game player ไว้ในตัวอีกด้วย เทพขึ้นทุกปีพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ทัศนคติความคิดทางฟุตบอลยอดเยี่ยม บนแผ่นหลังจารึกคำที่มีความหมายยิ่งใหญ่ไว้ และมีรูปบุคคลกีฬาชั้นยอดไว้บนผิวหนัง เชื่อได้เลยว่าเขาเองก็อยากเป็นเช่นนั้น นักกีฬาระดับ เวิลด์คลาส วินิซิอุสมาไกลจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในช่วงเริ่มอาชีพมากๆเลยครับ ไหนจะโดนหวด โดนเตะ ลามไปถึงโดนเหยียดผิว ถูกเอาไปเปรียบกับสัตว์ เมื่อถูกแฟนบอลใจโสโครกโจมตีแบบนี้ ถ้าใจนิ่มก็ไม่รอด แต่ใจของเขาแข็งแกร่งสุด สู้ได้ก็สู้ ในสนามเขาไปทีละสเต็ป แม้จะได้อยู่กับสโมสรใหญ่ แต่วินิซิอุสไม่เคยเหลวเป๋ว ตั้งใจซ้อมเพื่อยกระดับตัวเอง โอกาสพวกนี้มันไม่ได้มาง่ายๆ ยังไงก็ต้องรักษาไว้ ขึ้นชื่อเรื่องทำงานหนัก สายตามองไปยังระดับที่ดีที่สุด พอได้ลงเล่น วันไหนฟอร์มดีก็ดีดอย่างกับกินถั่วเซียนมา แต่เมื่อมีข้อผิดพลาด หรือฟอร์มตกก็พยายามปรับปรุง นั่นแหละคือแก่นของคำว่าพัฒนาการ เริ่มต้นด้วยความมหัศจรรย์ ในขนบผู้เล่นบราซิลสู้ชีวิต ทางบ้านไม่ค่อยมี แต่ครอบครัวนี้รักกัน ตอนเด็กๆ วินิซิอุสชื่นชอบโรบินโญตัวผิวบราซิลอย่างมาก เขาเคยเล่นฟุตซอลมาก่อน เลยมีเทคนิคจากฟุตซอลติดตัว เคยถูกดันให้เล่นฟุตซอลอาชีพด้วย แต่ใจของเขาเนี่ยมาทางฟุตบอลมากกว่า ซึ่งก็นับว่าเลือกถูก เพราะถ้าเตะฟุตซอลสงสัยจะวิ่งเลยไปนอกอาคาร ฟุตบอลมีพื้นที่ให้เร่งมากกว่า และนั่นคือทีเด็ดของวินิซิอุส ได้ไปเป็นเด็กฝึกที่ฟลาเมงโก เริ่มต้นติดทีมชาติบราซิลชุดเล็ก เล่นแบบเกินรุ่น ตอนแรกๆ แทบไม่มีใครสังเกต ไปไปมาๆทำเอาผวากันไปหมดเมื่อได้ลง จนเวลตันสำหรับช่วงวัยของตัวเอง เขาถูกรายงานว่าไม่ค่อยสนใจอะไรอย่างอื่นเท่าไหร่นอกจากฟุตบอล ต่อมาเรอัลมาดริดคว้ามาปั้นต่อ แม้ว่าจะถูกมองว่าเสี่ยง เพราะตอนทุ่มซื้อราคาของวินิซิอุสแพงที่สุดในคลาสดาวรุ่ง ต้องฉีกสัญญาซื้ออายุก็ยังไม่ถึง สิบเจ็ด แล้วปล่อยให้อยู่ฟลาเมงโกต่อจนครบกำหนด แต่เส้นทางมันเหมือนถูกล็อกเอาไว้แล้ว เมื่อทุกอย่างลงตัวก็ได้เวลาโยกย้าย แรกๆถือว่าหินเอาการสำหรับเด็กวัยรุ่น เจอสถานที่ใหม่ก็ยังจับทางไม่ได้ ต้องปรับตัวอยู่พักใหญ่ แต่เวลาที่เดินไปข้างหน้าวินิซิอุสก็เดินไปพร้อมๆกัน พรสวรรค์ที่ซุกซ่อนถูกคลายออกมาเรื่อยๆ ตามวัยที่เติบโตขึ้น ฝ่าฟันทุกความยาก เฝ้ามอง จับตาดูรุ่นพี่ระดับโลก เอามาปรับใช้จนเป็นสไตล์ของตัวเอง เขาทะลวงแหลกและมีแจกด้วย วินิซิอุสทำให้ได้ประตูและแอสซิสต์ สปีดที่มีก็เหนือกว่าใครแล้ว ต่อมายังเริ่มพัฒนาเซนส์บอลให้ยอดเยี่ยมขึ้นไปอีก วินิซิอุสได้รับสัญญาใหม่ ค่าฉีกบ้าระห่ำพันล้านยูโร เอาแบบไม่ให้ใครกล้ากด ถ้าเอาจริงดูมูลค่าประเมินแล้ว เขาคือตัวท็อปของโลก และเดิมพันของเรอัลมาดริดครั้งนี้ พวกเขาชนะ ซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ วินิซิอุสได้เบอร์เจ็ดมาสวมใส่ นั่นมีความหมายกับเขามากครับ เพราะโรนัลโดก็คือหนึ่งในไอดอลของเขา วินิซิอุสถ้าไม่เจ็บ ร่างนี้สุดได้ใจ พรสวรรค์ถูกรีด ถูกเค้นออกมาเพียบ อันเชลติ คือหัวหน้าที่เขาเคารพยกย่องดั่งพ่อ ให้ความมั่นใจกับวินิซิอุสมากมาย นั่นคือเหตุผลของการระเบิดฟอร์ม ยังมีการฉลองสกอร์ของวินิซิอุสอีกมากมายที่รอเราอยู่ ยังมีรอยยิ้มสไตล์ของเขาอีกมากที่เราจะได้เห็น ลีลาแบบเขามันอาจจะน่าหมั่นไส้สำหรับคู่แข่ง การแสดงออกของเขาบางทีมันดูปันๆ และทำให้แฟนบอลบางส่วนไม่สบอารมณ์ บางคนอาจจะหัวเสียเมื่อเห็นคนอื่นมีความสุขมากกว่าตัวเอง ซึ่งเราก็น่าจะได้เห็นคนแบบนี้เพิ่มขึ้นอีกมากมายต่อจากนี้ เพราะวินิซิอุสมีความสุขกับฟุตบอลของเขาตลอดเวลาครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ